ไปเที่ยวอารีย์กัน ถนนสายนี้มีเรื่องราวมากมาย และถนนที่ว่านั้นก็คือ ย่านอารีย์ รอยยิ้มอุ่นๆจากคนแปลกหน้า คำทักทายง่ายๆ ที่เต็มไปด้วยความจริงใจ และมิตรภาพที่ก่อตัวขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม อารีย์ไม่ใช่แค่แหล่งรวมของร้านค้าและอาชีพ แต่คือแหล่งรวมของผู้คนที่เป็นมิตร อารีย์วิถีคนเดิน และอารีย์ย่านของนักเดิน ใช้เพื่อเน้นว่าย่านนี้เหมาะสำหรับการเดินเล่นและพบปะผู้คน อารีย์ไม่ได้เป็นแค่ย่านที่เที่ยว แต่เป็นเหมือนบ้านที่มีชีวิต